ช่องเรียนรู้กินเที่ยวเที่ยวนี้จะพาทุกคนไปที่จังหวัดหนองคายที่มีโบราณสถานและโบราณวัตถุอายุสมัยราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สมัยวัฒนธรรมล้านช้างมีท่าเจดีย์สององค์มีรูปทรงคล้ายคลึงกันและตั้งอยู่ใกล้เคียงและยังมีเป็นเสมาหินซึ่งเป็นเสาหลักเมืองมีความเชื่อว่าเป็นหลักชัยของเมืองเวียงคำหรือเวียงคุกในปัจจุบัน นั่นก็คือวัดเทพพลประดิษฐารมเดิมชื่อวัดสิริเทพพลหรือวัดทุ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เวียงคุกซึ่งเป็นเมืองโบราณที่พบหลักฐานการอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยทวารวดีเขมรและล้านช้างประวัติเมื่อสมัยยศร้างเมืองเวียงคุกกล่าวว่าสร้างตั้งแต่ครั้งสมัยพระเจ้าอนุรุทธราชแห่งเมืองเวียงจันทร์ต่อมาหมื่นกางโฮงเจ้าเมืองเวียงคุยกุดได้บูรณปฏิสังขรณ์และหลังจากเมืองเวียงคุกถูกยุบเป็นหมู่บ้านก็ไม่ได้มีการบูรณะอีกจนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่บูรณะวัดขึ้นใหม่เป็นวัดเทพพลประดิษฐารามส่วนชาวบ้านเรียกวัดทุ่งส่วนสำนักงานพระพุทธศาสนาแอ หงชาติระบุว่าตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดมีพระธาตุเจดีย์สององค์มีรูปทรงคล้ายคลึงกันและตั้งอยู่ใกล้เคียงรูปลักษณะสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองและยังมีใบเสมาหินซึ่งเป็นเสาหลักเมืองมีความเชื่อว่าเป็นหลักชัยของเมืองเวียงคุกในปัจจุบันวิหารศิลปะล้านนาล้านช้างสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่โครงหลังคาทำด้วยไม้ภายในประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่รอบวิหารประดับประติมากรรมเศียรพญานาคศิลปะของโบราณและอุโบสถศิลปะโดยทั่วไปเป็นแบบผสมระหว่างภาคกลางกับท้องถิ่นเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนยกพื้นผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีบันไดขึ้นลงอยู่ด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกตัวลำยองและถวยสลักด้วยไม้ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะพื้นเมืองล้านช้าง ขอบคุณที่มาข้อมูลจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี